ตั้งท่าให้มันมั่นคง แล้วมึงก็ค่อยชกดิ
เฮ้ยกูจำมึงได้คืนนั้น
เออมึงไม่ต้องขอบคุณกูหรอก
ใครจะขอบคุณมึง มึงอ่ะมาทิ้งกูไว้ที่นี่กูโดนยุงกัดเต็มตัวเพราะมึงนั่นแหละ โอ้ย
ถ้ากูรู้ว่ามึงจะบ่นขนาดเนี้ยนะ กูน่าจะทิ้งมึงไว้ตรงนู้นเนาะ
กูเอาหยอกเล่นซื่อๆดอก
หยอก
ก็กูล้อเล่นนะ กูชื่อยิมนะ กูต้องขอบคุณมึงมาก ที่มาช่วยกูแล้วก็กูมาส่งไว้ที่นี่ แต่ความจริงมึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอก ก็แค่พวกนั้น 4-5 คนกูรับมือได้สบาย อ้าว ทำหน้าตายนี้มึงไม่เชื่อกูหรอ ฮะ ได้มึงลองกูเปล่าฮะมึงลองกูสักยกไหม มา อ้าว มึงโดนกูแน่ โอ๊ย เจ็บ